กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมา ลองเล่นแอปตัว Happy Pop ตัวนี้เลยว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่า แล้วก็สำหรับใครสนใจเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ด้านล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยแถมแอปนี้ยังไม่ใช่แอปลงทุนอีกด้วย ส่วนการดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นสำหรับ iOS น่าจะโหลดเล่นไม่ได้นะครับทุกคนส่วนวิธีการหาเหรียญในแอป Happy Pop ก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็กดคลิกสีที่เป็นสีเดียวกันอย่างเช่นสีแดงตัวนี้เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปเรื่อยๆได้เลย สีเขียวสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถกดรับทันทีได้เลย ถ้าเพื่อนกดรับแล้วนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้ ให้เพื่อนๆรอก่อนประมาณ 30 วินาที บางโฆษณา อาจจะยาวนิดนึงนะครับ บางโฆษณาอาจจะสั้นแตกต่างกันนะครับ ให้เพื่อนรอก่อน ตัวนี้นะครับ โฆษณายาวประมาณ 15 วินาที แล้วก็การถอนเงินนะครับ ถอนเงินเข้า True Money Wallet ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 บาท ถอนเงินก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยบาทถึงหลักพันบาทสำหรับการถอนสูงสุดของแอปตัว Happy Pop ให้เพื่อนรอก่อน ถ้ามีตัวกากบาทเพื่อนๆก็สามารถกดคลิกออกได้เลย ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ นี่เราก็กดคลิกออกคลิกออกได้เลย แล้วก็จะได้รับเหรียญมาทันทีนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วก็เราสามารถรวบรวมแล้วก็สะสมเพื่อนำไปแลกเป็นเงินได้เลย ถ้าขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถกดรับทันทีได้เลย ถ้าเราเข้าแอปนี้หรือว่าเกมนี้มาใหม่ เราจะได้รับเงินไปเลยนะครับจำนวน 5 บาท เราต้องหาส่วนที่เหลืออีก 5 บาท ประมาณ 15,000 เหรียญถือว่าไม่เยอะมาก ถ้าครบตอนนั้นเราก็จะสามารถถอนเงินได้เลย ก็ถอนเงินเข้า wallet นะครับ นี่ส่วนวิธีการหาเหรียญหลักๆ ก็จะได้มาจากการเล่นเกม นี่กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ กิจกรรมจะมีเช็คอิน เอากดลงชื่อนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้รับเหรียญมาทันที 100 เหรียญ แล้วก็วันแรกจะได้รับทั้งหมด 100 เหรียญ วันที่ 2 150 เหรียญ วันที่ 3 200 เหรียญ แล้วก็วันที่ 7 จะได้เยอะสุดจะเป็นทั้งหมด 800 เหรียญนะครับทุกคน แล้วก็ภารกิจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ภารกิจหลักๆจะมีทั้งหมด 5 ภารกิจต่อ 1 วัน จะ refresh ตอนเวลาเที่ยงคืน ก็จะมีภารกิจใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เราก็กดรับ กดรับไปเรื่อยๆได้เลย เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วก็ภารกิจจะมีทั้งหมด 5 ภารกิจต่อ 1 วัน ภารกิจก็จะมี พวกการผ่านด่านการดูโฆษณา10 ครั้งจะได้รับตัวพวกเหรียญเพื่อนำมาแลกประมาณนี้แล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยเห็นไหมเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนเชิญเพื่อน1คนจะได้รับทั้งหมดประมาณ 1,000 เหรียญ หรือว่า 1,000 ใบเงินนั่นเองส่วนใครเล่นใหม่ฝากเพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงกรอกรหัสเชิญฝากเพื่อนกรอกรหัสตัวนี้เพื่อนก็จะได้รับ500 ใบเงินไปเลยฟรีๆนะครับเพื่อนๆหลักๆจะได้รับมาจากการเล่นเกมการเช็คอินการเชิญเพื่อนแล้วก็จะมีการทำภารกิจจะมี4ตัวนี้สำหรับการหาเหรียญในแอป Happy Pop นี่ส่วนวิธีการถอนให้เพื่อนกดคลิกเข้ามารูปเหรียญหรือว่ารูปใบเงินก็ได้ ถ้าเรากดคลิกเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองเห็นไหมเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นจำนวน20 บาทตัวนี้ก็จะเป็นจำนวน40 บาทถอนเงินสูงสุดจะอยู่ที่100 บาทจะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ 285,800 เหรียญถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็10 บาทจะใช้ทั้งหมด 28,580 เหรียญถือว่าไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่นแอปนี้ได้เลยแถมแอปนี้ยังไม่ใช่แอปลงทุนอีกด้วยส่วนวิธีการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ผมว่าน่าจะโหลดไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็สามารถเล่นได้ทุกคน แล้วก็ใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปได้เลยหรือว่าใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วนะครับฝากบอกผมด้วยว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ